Nhớ rằng quý trọng phong dư số lần số tù nó nói trong xuyên đầu của yết các tờ là khi ý วิธีการxử lý วิธีการล้างไวรัสโฆษณา ไวรัสโฆษณาหนึ่งจงลิจา ไปซื้อเสานอหล่อไปอย่าปอ ลูกกูโกคลุมในสองดาวรู้อย่าเลยคอนเดนอ เราอยากให้เตียเนี่ยจอเขานอแล้วให้เตีย ก็อยู่กดบึ้งโทรศัพท์ของท่านเนี่ยอย่าเลยคอเดนอ มายาลินอขอนอยาขอตั้งเหมือนล่อชอบเหล่าโตอยู่รู้สต้องอยู่โอลิจา ยาลินดาวกูยลอกเคลียวิธีการนอโตเป้ อันได้ชอบเหล่านอเป้เรามึงก็จะหาลูกกูโกคลุมเด้อนั่นน่ะอย่า เวลาก็จะลูกกูโกคลุมเลยเนาะ chỉ thằng cái là sao cho họ nó đi nó nó chỉ có giờ bỏ mua bé tăng nhá đồ họ nó có lần cái trong đời nó chỉ có là một sải trong đời cá hay tiệt tăng khá à cá nó nè nhẹ cho họ nó chỉ có là bỏ trong đời họ tiệt có là một sải cho cá đời tiệt ข้อมูลส่วนตัวอ่ะ ข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัยต่อตัวเขานั้นนะอ่ะ อ่าจะเป็นเรามีเนี่ยtrong đời họ hay tiệt ล้างข้อมูลท่องเว็บเป็นล้างขนาดน่ะแกเราขนาดน่ะ จะถอไปปล่อยตรงนี้นอเหลาน่ะเจ เป็นเราเหมือนกันตรงแต่ขอเตียขั้นสูงขนาดน่ะ ขั้นสูงเลยเนาะ ยาจะไปปล่อยเลยนอเหลาน่ะจะไปเราเหนียตรงแต่นอน่ะไปเราเหนียตรงจะไม่ติดเนี่ยเนาะ เหนียตรงจะนอน่ะ เหนียตรงขนาดขนาดเจรหัสผ่านยาเนี่ยยาเตียเน่นเจียยาเตียขอตื้อยาเตียในชอเตียไม่มีไม่มีนั่นน่ะ ขนาดนั้นน่ะ ชอเตียไม่มีนั่นน่ะอย่างรหัสผ่านเนี่ย รหัสผ่านที่บันทึกไว้นะเต้นชิมั่วอย่าเออขนาดชิมั่วอย่างนี้ชิใหม่ละตอนนั้นอย่า เล่นใหม่ตัวขอเตียหนึ่งมั่วได้ชีอ่ะเออหนึ่งมั่วก็อ๋อหนึ่งมั่วอจากสิบสองเว็บไซต์อ่ะ เออหนึ่งมั่วเลยเนาะที่ถอยตรงนั้นเลยเนี่ยเราเหยียดตัวขอเตียล้างข้อมูลเลยเนาะ เนี่ยเหยียดตัวขอเตียล้างเลยเนาะ ถอยปอลีนอเหลอนะเจเนี่ยเราโมเหยียดตัวขอเตีย ล้างเลยนะอย่า อ่า ตกลงอืม ตอนนี้ตอนนี้โอลินาตาเหลอนะเจขอนอกูจบพอละเคลียไม่ไม่นะตัวนี้สิอ่ะตอนนี้โอตอลินาตาเหลอนะเจเนี่ยอยู่จู่ตอนมันนี่รู้สึกต้องนอปิดปิดเครื่องอย่า อ่าเนี่ยมาปิดเครื่องเปิดรอนะอย่า อ่าปิดเครื่องกับเปิดแล้วรอจะรู้สูนอนหนึ่งเปิดอ่ะจะนอนหนึ่งเทียบเปิดตอนน่ะ อ่า วิธีที่อีลีนอนนะวิธีที่อ้อตัวนะอย่า วิธีที่อ้อเป็นการหมดหัวลูกการตั้งค่าเนาะนะ ลูกการตั้งค่าเนาะ วิธีที่อีเจในโอลิกัวตาลอนเดเจในมดปิดเครื่องเปิดเครื่องนะ หอวิธีที่อ้อเจในโอลอลิกัวนั่นนะนึกว่าอ้อวิธีในวิธีที่เราตอนนะ ในการเรารู้ตั้งค่าเนาะเจในเราหมูสายดอกขอการต่อให้เตีย การจัดการแอปอ่าขนาดนั้น นี่ต่อดอกขนาด เจในเรามาเหยียดดอกขอเตีย การเอ่อรายการแอป qhov no na yom, nej los nyem rau qhov no. Ces thaum nej nkag laib los li no lawm no ces à nej tos me ntsis yom. Ces koj nej nkag los mus rau hauv qab no, nej los mus swb los rau hauv no, nej los xaiv rau hauv qab hauv no, los nrhiav lub lub no, lub no yog lub Google Chrome yom. Nej los nrhiav lub Google Chrome no, nej los mus taus lub Google Chrome no ces nej los nyem rau ntawm qhov hais tias การใส่เนื้อที่จับเก็บข้อมูล qhov no na yom. Los taus rau qhov no ib teg qhov no. Nej los nyem rau ntawm qhov tias ล้างข้อมูล noเลย na, ล้าง kiag na, tsis ntshai na. Taus rau qhov no. Ces thaum tawm los no nej nyem qhov tias ล้างข้อมูลทั้งหมด qhov no na. Taus rau qhov no, ces nej nyem qhov ตกลง noเลย. Ok, thaum zoo li no ces nej yuav pom hais tias saum no pawv tag nrho yom. À, lub ntawd nws pawv tag nrho yom. À, nws pawv nws tsis muaj na yom, nws tsis xaus los lawm. Mas qhov no yog ib vib thi kas uas los mus lab cov npa has no. Qhov no yog qhov yog tias muaj li no no yuav muaj teeb meem li cas rau koj lub xov tooj, nws yuav rau koj lub xov tooj qeeb, nws yuav rau koj lub xov tooj muaj teeb meem yom. Mas mas yog li ntawd ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws sib ntsib dua.